ชื่อนามสกุลมาจากไหน โดนอะไรทำไมมาร้องเรียน
อ่า วันนี้นางสาวจินตลาลือชาภูมินะคะมาร้องเรียนเรื่องโดนถูกหลอกว่าจะได้ไปทำงานที่เกาหลีค่ะจากบริษัทโกโก้ทัวร์กับหมิงเซิงค่ะ โดยผู้เสียหายตอนนี้รวบรวมกันมาก็ แต่ละคนก็จะมีการวางเงินมัดจำ40,000 50,000บางคนก็80,000 บาทต่อท่าน บางท่านก็ตั้งแต่4 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วแล้วก็จนป่านนี้ก็มีการผลัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้ไปค่ะบางคนก็ขอแจ้งถอนเพื่อที่จะไม่ไปแล้วเขาก็ให้บางคนเซ็นเอกสารยินยอมว่าจะไม่เอาความใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็อย่างตัวของหนูเองเซ็นยกเลิกไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เขียนว่าไม่ยอมความค่ะ เขาก็ผัดว่าจะให้มีเงินคืนจนถึงป่านนี้ครึ่งปีมาแล้วก็ยังไม่ได้คืนสักบาทเลยค่ะ หลายๆคนที่มาตรงนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ ผู้เสียหายบางคนก็มีผู้80,000 50,000 40,000บ้างค่ะ
จังหวัดไหนบ้างเนี่ย
สกลนครขอนแก่นแล้วก็มาจากนครราชสีมานครพนมค่ะ แล้วคิดว่าน่าจะมีอีกหลายๆคนค่ะเพราะว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ของพฤศจิก ของปีที่แล้วที่ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาค่ะ เขาได้มีการแอบอ้างว่าให้เราไปพบกับนายจ้างเกาหลีที่ ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ วันนั้นไปกันประมาณ500 คนค่ะ คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครได้ไปบินค่ะแต่ว่าเราไม่สามารถติดต่อกับคนเหล่านั้นได้ค่ะ
เคยได้ไปเกาหลีบ้างไหม
ยังไม่เคยได้ไปเลยค่ะ
วันนี้มา
มาวันนี้มาร้องเรียนอยากให้ท่านช่วย หาทางช่วยเหลือพวกเราเราอยากจะได้ เงินเหล่านั้นคืนค่ะแล้วก็ไม่อยากให้บริษัทพวกนี้ไป แอบอ้างหลอกชาวบ้านอื่นๆอีกค่ะ
ครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ผมสฤษฎิ์พงษ์เกี่ยวข้องในฐานะเป็นประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย คือเรื่องอย่างนี้เนี่ย ได้รับบ่อยมากเลย และวันนี้ก็เป็น เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ ผู้ถูกหลอกลวงนะครับ สาเหตุที่ผมใช้คำว่าถูกหลอกลวงนี่เนื่องจากว่าทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนที่ รับทราบจากข้อเท็จจริงมาเนี่ยมีเป็นหลักหลายร้อยคน แต่เขารวบรวมได้เนี่ยในขณะที่อยู่ในมือผมเนี่ยประมาณสัก30-40 คนตอนนี้ที่รวบรวมได้นะครับ ซึ่งมีบริษัทที่ จดทะเบียนชื่อโกโก้ทัวร์ใช่ไหม
ค่ะ
กับหมิงเซิ่งนะครับก็ถือว่าเป็น2บริษัทณวันนี้เนี่ยยังเปิดสำนักงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ เก็บเงินรายชื่อบุคคลเหล่านี้ไปหมดแล้ว เนี่ยที่มาเนี่ยไม่เคยไปเกาหลีสักคนเลย แล้วก็เก็บเงินไปหมดแล้วนะครับ ผมดูในเอกสารเบื้องต้นเนี่ยมีทั้งนครราชสีมามีขอนแก่นสกลนครส่วนใหญ่จะเป็นภาคอีสานนะครับมีนครพนมเป็นนครพนมด้วย แล้วก็ยอดจ่ายนะครับจะไม่เท่ากัน นะครับยอดตั้งแต่ 40,000 50,000 นะครับ 55,000 60,000 80,000 นะครับ จนถึงแสนกว่านะครับ 140,000 นะครับก็มี เพราะฉะนั้นเก็บเงินไปหมดแล้วเนี่ยแต่คนที่ถูกหลอกลวงยังไม่ได้ เดินทางไปเลยแม้แต่คนเดียว แล้วก็มีบางคนไปร้องขอเพื่อที่จะเอาเงินคืน จากที่ผมสอบถามนะครับก็ การที่จะได้รับเงินคืนเนี่ยจะต้องไปเซ็นสัญญาว่าไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีหรือเอาความผิดกับบริษัท แต่ทั้งนี้ที่ผมดูนั้นเนี่ยอย่าง 55,000 บาทเนี่ยคืนมาให้ 15,000 บาท นะครับส่วนที่เหลือก็ เป็นไปตามชะตากรรมก็คือไม่จ่าย นะครับซึ่งผมเห็นว่า พฤติกรรมอย่างนี้ของบริษัทเนี่ยในเบื้องต้นเท่าที่ผมดูมันถือว่าเป็นความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนที่ปรารถนาที่จะไปทำงานไปทำหากินที่จะทำงาน และก็มีเงินน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความหวังเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวนะครับหวังว่าจะได้มีเงินเดือนนะครับพอที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็กลับไม่ได้เดินทางและก็ไม่ได้เงินคืน นะครับผมถือว่าเป็นภัยต่อสังคมนะครับเป็นการเหยียบย่ำเป็นการที่จะเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ ผู้ด้อยโอกาสนะครับใช้ช่องทางทางสังคมที่มีคนว่างงานหรือปรารถนาที่จะทำงานเพิ่มรายได้ แต่ปรากฏว่าใช้กลอุบายหลอกลวงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ต้องให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณจินตลานะครับก็เพิ่งจะเห็นหน้ากันเพิ่งจะเจอกันที่นี่ครับ แล้วก็ทั้งหมดที่อุตส่าห์เดินทางมาที่นี่ ผมสอบถามว่าที่มาที่นี่ ทำสัญญาปรารถนาที่จะไปเกาหลีตั้ง 4-5 ปีแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปแต่ก็บางคนก็มีงานทำอยู่ในประเทศไทยบางคนก็ไม่มีงานทำ รายได้ก็ยังน้อยอยู่ไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายนะครับบางคนยังมีความหวังว่าจะได้ไป นะครับแต่ว่า คณะกรรมการการแรงงานรับแล้วเนี่ยครับก็เดี๋ยวจะบรรจุเรื่อง เพื่อที่จะไปดูข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวสอบถามไปยัง บริษัทนะครับแล้วก็สอบถามไป ยัง ทางพาณิชย์จังหวัดหรือว่าหน่วยที่จดทะเบียนบริษัทนี้มีวัตถุประสงค์ทำอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ไปตรวจสอบดูว่าบริษัทนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วได้ส่ง คนงานไปทำงานที่เกาหลีจริงๆมีหรือไม่ แต่ที่มาวันนี้เนี่ยยังไม่มีใครเลยได้เดินทางไปทำงานที่เกาหลีเลยเหล่านี้ในประเทศไทยเนี่ยนับวันที่ จะมีมากยิ่งขึ้นเราก็จะเห็นเป็นข่าวว่า บุคคล ถูกลอยแพบางคนไปลอยแพในที่ต่างประเทศบางคนก็ไป ทำงานไม่ตรงกับเงื่อนไขสัญญาคือไม่ตรงปกตามที่โฆษณาว่าจะไปทำงานภาคการเกษตรทำงานการก่อสร้างแต่ปรากฏว่าไปขายบริการหรือไปทำในเรื่องของอย่างอื่นที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ถือว่าเป็นภัยสังคม นะครับเราก็ต้องช่วยกันตรวจสอบช่วยกันพิสูจน์นะครับว่า ในเจตนาและปัญหาที่แท้จริงนั้นเนี่ย ที่ไม่ได้ไปทำงานกันเนี่ยเนื่องจากอะไรและจะต้องคืนเงิน ในส่วนที่รับไปนั้นเนี่ยได้โดยวิธีใดบ้าง นะครับก็นำเรียนสื่อมวลชนนะครับเพื่อที่จะเป็นข่าวเป็นภาพลักษณ์ว่า บุคคลที่จะเดินทางไปทำงานไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์นะครับญี่ปุ่นหรือประเทศใดๆก็ตามนั้นนะครับ ได้ตรวจสอบความชัดเจน ให้มั่นใจเสียก่อนให้หน่วยราชการหรือว่าให้ มีอะไรที่เป็นพยานหลักฐานเสียก่อนนะครับว่าบริษัทนี้มีวัตถุประสงค์และก็ได้ดำเนินการมีงานที่แท้จริงในต่างประเทศถึงจะมีการทำสัญญามีการจ่ายเงินกันนะครับก็ต้องฝากเตือนนะครับว่าในวันนี้นอกเหนือจากมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยครับอันนี้หลอกถึงบ้านหลอกถึงตัว นะครับแล้วก็ทำให้เสียหาย หลายหลายอย่างด้วยกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คณะกรรมการการแรงงานเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้เช่นกัน นะครับนอกเหนือจากการที่บริษัทต่างชาติ มาลงทุนในประเทศไทย จ้างแรงงานไทยแล้วก็ปิดกิจการไปก็เยอะแล้วก็ทอดทิ้งนะครับลอยแพ นะครับบางบริษัทก็ล้มบนฟูกนะครับเพื่อที่จะให้คนงานไทยนะครับเอาช่องว่างกฎหมาย ในส่วนของประเทศไทยนะครับก็ปิดกิจการกลับไปยังประเทศตนเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจ ผู้ที่ได้ มาร้องขอมาร้องเรียนคณะกรรมการการแรงงานนะครับ ก็กราบเรียนท่านสื่อมวลชนแค่นี้ครับ ไม่มีคำถาม